โอ้วันนี้วันนี้ปีไหนคนที่เกิดมาเป็นไทยทุกคนได้สุขสา
ด้วยเป็นวันที่เราชื่นบานเรารักร่วมกันทุกอย่าง
สนับสนุนรายการโดย
เราไปวัดกัน
True Corporation
หวังไว้เป็น
Gourmet and Cuisine
วิญญาณ
วันสงกรานต์ทุกบ้านกองหา
ศรัทธากล้า
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ใครหลาย ๆ คนอยากจะวางแผนการลงทุนในทองคำนะคะซึ่งถือว่าพอจะมีจังหวะโอกาสในการที่จะซื้อในราคาที่ถูก
ค่ะ
หรือว่ามีโอกาสในการขายราคาที่แพงขึ้นมาในช่วงกรอบไตรมาสแรกที่ผ่านมา ดังนั้นเราต้องมาประเมินกันค่ะว่าในไตรมาสที่สองนะคะ โอกาสของความผันผวนหรือว่าความหวือหวาของราคาทองคำนั้น จะยังมีสืบเนื่องต่อไปหรือไม่นะคะ เดี๋ยวคุณวิมลวรรณจะไปสอบถาม แล้วก็สัมภาษณ์พิเศษจากทางด้านของ วาย แอล จี มาฝากกันไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันหยุดยาวแบบนี้ค่ะ แต่ว่ารายการของเราก็ยังไม่ลืมที่จะนำเคล็ดลับดีๆสำหรับการลงทุนทองคำมาฝากกันค่ะ ในช่วงไตรมาสที่สองแบบนี้นะคะ การลงทุนทองคำปัจจัยเสี่ยงปัจจัยสนับสนุนจะมีอะไรกันบ้างนั้น วันนี้ค่ะ มาตรวจสอบกับทางด้านของคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก วาย แอล จี Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมาการลงทุนทองคำเรียกว่าค่อนข้างหวือหวาทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอมาไตรมาสสองแบบนี้ทิศทางการลงทุนทองคำ วาย แอล จี ประเมินว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ โดยรวมนะคะ กรอบในไตรมาสสองเรามองว่าไม่น่าจะแตกต่างจากไตรมาสแรกมากนักนะคะ
อืม
คือว่า
ค่ะ
เอ่อ โดยรวมถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็น sideway down นะคะ
อืม
ค่อยๆปรับตัวลดลง โดยที่กรอบในไตรมาสสองเนี่ยเราก็ยังมองอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ
อืมค่ะ
จนถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญค่ะ ซึ่งถ้าดูเป็นเงินบาท จริงๆเงินบาทของ ของเราเนี่ยค่อนข้างผันผวนด้วยเหมือนกันนะคะ จะเห็นได้ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้า ถ้าดูจากเงินบาทเนี่ยค่ะ เราเชื่อว่าน่าจะอยู่ระหว่างใกล้ๆประมาณ สองหมื่น นะคะ
อืม
จนถึงแนวรับเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
ค่ะ อันนี้เราประเมินเงินบาทไว้ที่เท่าไหร่อะคะ
ค่ะ
สองหมื่น
ค่ะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสองบาทห้าสิบ จนถึง สามสิบสองบาทแปดสิบค่ะ
ค่ะแสดงว่าในปีนี้เรามองค่าเงินบาทน่าจะอยู่ในกรอบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ณ ณ ในช่วงของของไตรมาสที่จะถึงนี้นะคะ
อืม
เพราะว่าคือจริงๆพอเข้าไตรมาสสอง
ค่ะ
เอ่อ เรื่องที่เราต้องดูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ ที่ตามมาตั้งแต่ต้นปีเลย ก็คือในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
ค่ะ อืม
ซึ่งคาดกันไว้นะคะ คาดกันไว้ว่าน่าจะประมาณปลายไตรมาสสอง ต้นไตรมาสสาม น่าจะได้เห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างถ้า ถ้าเป็นอย่างที่คาดจริงนะคะ โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลดลงต่อเนี่ยก็มีค่อนข้างมากทีเดียวค่ะเพราะว่าอย่างช่วงไตรมาสแรกถ้าเราเห็นทุกครั้งที่มีการพูดถึงในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายปุ๊บ
อืม ค่ะ อืม
ราคาทองคำใช่
ทองคำจะอ่อนไหวเลย
ในณนาทีนั้นที่ข่าวออกมาราคาทองคำก็จะลงหรือว่าขึ้นเร็วประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบ จนถึง ยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ค่ะ
อืมค่ะ นอกจากประเด็นเรื่องของที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่นักลงทุนทองคำควรจะต้องติดตามอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ให้ ให้สถานการณ์ของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นตัวหลักทีเดียวค่ะ
อืม
เพราะว่า ข่าวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในช่วงไตรมาสแรกที่เราเห็นจะมีความไม่สงบในฝั่งตะวันออกกลางเองก็คือส่งผลน้อยมากก็คือส่งผลแค่ในช่วงภายในวันนั้นแล้วหลังจากนั้นเองราคาทองคำก็กลับมาเหมือนว่ารับรู้ข่าวเรียบร้อยแล้วนะคะก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็กลับมาอยู่อยู่ที่กรอบเดิมที่ที่ทำไว้ก็คือยังเป็นในลักษณะของ sideway down อยู่ดีแล้วก็อย่างถ้าเรามาดูปีนี้นะคะในฝั่งของอุปสงค์หรือว่าความต้องการของทองคำเนี่ยถือว่าลดน้อยลงด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
จากปีก่อนๆตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าปรับตัวลดลงมากที่สุดในรอบห้าปีด้วยซ้ำนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าจีนเองมีการนำเข้าน้อยลง
อืม ค่ะ
ถึงประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็อินเดียเองเนี่ยมีการนำเข้าน้อยลงด้วยเหมือนกันนะคะประกอบกับในฝั่งที่เป็นพวกกองทุนต่างๆ
อืม
ที่ก่อนหน้านี้เป็นผู้ซื้อมากๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปีนี้อาจจะมีการเข้าซื้อบ้างตอนต้นปีแต่ว่าพอมาประมาณสักปลายไตรมาสหนึ่งเนี่ยเริ่มเป็นในลักษณะของการขายออกมา
อืม
หรือแม้กระทั่งเหมืองนะคะที่ที่เป็นเหมืองทองคำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเองก็มีเอ่อมีตัวเลข report ออกมาว่ามีการขายล่วงหน้าออกมาซึ่งมากที่สุดในรอบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้เลยนะคะก็คือขายออกมาประมาณสักร้อยกว่าตันได้นี่ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าโดยรวมตอนนี้ทั้งตลาดเนี่ยยังมองว่าตัวราคาทองคำมีโอกาสในการปรับตัวลดลงต่อนั่นก็เป็นเพราะว่าเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเฟดก็น่าจะได้เห็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งถ้ามีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็เป็นเรื่องปกติแล้วค่ะที่นักลงทุนจะต้องโยกย้ายเงินลงทุนจากทองคำเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวอื่นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าค่ะ
ค่ะ อืม ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ค่ะ อืม ค่ะ ตรงนี้มันจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนใน Gold Future ด้วยไหมคะ
ส่งผลด้วยเหมือนกันค่ะจริงๆอย่างในการลงทุนใน Gold Future ในช่วงปีหรือสองปีที่ผ่านมาจะไม่เหมือนสัก สี่ห้า ปีก่อนตอนที่ทองเป็นขาขึ้นช่วงนั้นเนี่ยก็คือเปิด
อืม ค่ะ
long position ก่อนแล้วก็พอขึ้นไปค่อย
อืม
take profit แต่ว่าตอนนี้เองถ้าจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเป็นในลักษณะของ
ค่ะ
sideway down ดังนั้นเนี่ย
อืม
การเปิดสถานะ short ก่อนในปีนี้อาจจะค่อนข้างปลอดภัยมากกว่าด้วยซ้ำนะคะเพราะว่า
อืม
โดยรวมตัวราคาทองคำยังเป็นในลักษณะของการปรับตัวลดลง
ค่ะ
โดยที่เราอยากให้นักลงทุนดูกรอบค่ะกรอบปีนี้เนี่ยแนวรับอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ
ค่ะ
ส่วนแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ดังนั้นถ้าราคาทองขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แนะนำเป็นจุดขายออกมาก่อนแล้วก็รอจังหวะการเข้าซื้อหรือว่าปิดสถานะ
อืม ค่ะ
short นะคะ โดยที่ภาพใหญ่เนี่ยแถวๆประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะดูเหมือนว่าจะมีแต่ปัจจัยที่เข้ามากระทบกับการลงทุนทองคำให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวลดลงจะมีปัจจัยบวกอะไรไหมคะที่อาจจะเป็นช่วงสั้นก็ได้ที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ยังข่าวบวกก็จะเป็นพวกข่าวเศรษฐกิจ ตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งปีนี้เรายังไงเราตามกันมาโดยรวมใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการอัตราการว่างงาน
ค่ะ
การจ้างงานนอกภาคเกษตร
อืม
พวกนี้ค่ะ ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ตัวเลขอัตราการว่างงานยังเป็นตัวเลขที่เป็นไฮไลท์
อืม
สำคัญ ซึ่งจะต้องติดตามมีทั้งเป็นตัวเลขรายสัปดาห์
ค่ะ
กับรายเดือน อันนี้ก็ยังต้องตาม คือทุกครั้งที่มีการประกาศออกมาก็อาจจะทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นลง
อืม
หรือว่าถ้อยแถลงของเฟด อันนี้ก็
ค่ะ
ก็เป็นอีกข่าวหนึ่ง นอกเหนือจากนี้เองก็จะเป็นข่าวพวกความไม่สงบต่างๆ ที่จะทำให้ทองคำถูกกลับมามองในฐานะของ Safe Haven Asset ค่ะ
อืม ค่ะ อย่างตัวของปัจจัยราคาน้ำมันตรงนี้มีผลมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะ น้อย น้อยมากเลยค่ะ ตัวราคาน้ำมัน ความสัมพันธ์ของทองคำกับราคาน้ำมันแทบจะไม่ได้ไปด้วยกันเลยแต่ว่ามีเอ่อ
อืม ค่ะ
มีบทวิจัยอันนึงออกมานะคะ ซึ่งค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว ก็ออกมาดูความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ปรับขึ้นทองคำจะปรับตัวลดลง
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิด ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวลดลง ทองคำจะปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่กลับเป็นว่าทุกครั้งที่ ยู เอส ดอลลาร์ปรับตัวลดลง
อืม
ทองคำเวลาที่ปรับขึ้นจะปรับขึ้นในอัตราส่วนที่พอๆกัน อย่างสมมุติว่าถ้าเกิด
อืมค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ Index ปรับตัวลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำก็จะขึ้นสัดส่วนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเปอร์เซ็นต์สัดส่วนจะใกล้กัน แต่ในทางกลับกัน ถ้า Dollar Index แข็งค่าขึ้นปรับตัวแข็งค่าขึ้น
อืม ค่ะ
ราคาทองคำกลับปรับตัวลดลงน้อยกว่าครึ่งอย่างเงี้ยค่ะอย่างถ้าเราดูปีนี้ทั้งปีไตรมาสแรกเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
ทองคำเปิดมาประมาณทองคำสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ
อืม
แล้วก็ลงไปต่ำสุดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ผันผวนเนี่ยประมาณเกือบเกือบ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ได้
อืม
ดังนั้นถ้านักลงทุนเป็นนักลงทุนทำกำไรระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสในการทำกำไรมาก
ค่ะ อืม
แต่ว่าพอเราไปดู Dollar Index นะคะ Dollar Index ปีนี้ตั้งแต่เปิดต้นปีจนปิดไตรมาสเอ่อไตรมาสหนึ่งนะคะสามเดือนแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
Dollar Index แข็งค่าขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ทองคำเองนะคะ ในช่วงสาม
ค่ะ
เดือนกลับปรับตัวลดลงแค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อ่า ค่ะ
จะเห็นได้ว่าตัวทองคำเนี่ยก็เลยหลายๆคนเลยบอกว่าควรจะมีทองคำไว้อยู่ในพอร์ตของการลงทุน
อืม
เพราะเป็นตัว weight ในเรื่องของของความเสี่ยงของผลตอบแทนในสินทรัพย์แต่ละตัวด้วยค่ะ
อย่างนี้ควรจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเนี้ยทองคำ
ค่ะ อย่างน้อยก็แนะนำประมาณ สิบ จนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับปีนี้ค่ะ
ค่ะ ในช่วงไตรมาสที่สองเรายังเห็นการเคลื่อนย้ายหรือว่าแนวโน้มเกี่ยวกับกองทุน
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ ต่อทองคำยังไงบ้างไหมคะคุณโบ
ค่ะคือเรามองว่าทุกครั้งถ้าเราสังเกตนะคะ ขึ้นไปใกล้ๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเนี่ย เราเชื่อว่าจะมีแรงเทขายออกมานะคะ มาจากกองทุนต่างๆ
อืม
รวมถึง เอส พี ดี อาร์ ด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าลงมาต่ำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงซื้อยังมีต่อเนื่องเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์การลงทุนทองคำในช่วงไตรมาสที่สอง
ค่ะ
นักลงทุนที่เขาเป็นทั้งนักลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวหรือว่าแม้แต่เก็งกำไร
ค่ะ
วิธีการลงทุนมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้ว กลยุทธ์ที่เหมาะสมน่าจะเป็นยังไงคะ
ค่ะ คือมองว่าเทรนด์ของไตรมาสสองยังเป็นลักษณะของ sideway down
อืม
ยังมีโอกาสในการค่อยๆปรับตัวลดลงนะคะ
ค่ะ
โดยที่ถ้ามีการดีดตัวของราคาทองคำขึ้นไปประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย จนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แนะนำยังเป็นจุดขายอยู่
อืม
แล้วก็จุดเข้าซื้อก็อยู่แถวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นไม่อยากให้ลืมกรอบใหญ่
อืม
จำกรอบใหญ่ไว้เลยว่า
ค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็การลงทุนใน ใน เอ่อ ใน curve ของราคาทองคำในช่วงกรอบเนี่ยก็ดูเลยว่าอย่างถ้าขึ้นไปอยู่ด้านบน แนะนำเปิดสถานะ short position ลงมาอยู่ด้านล่างแนะนำเปิดสถานะ
ค่ะ
long position แต่โดยรวมนะคะ ปีนี้โดยเฉพาะไตรมาสสองเนี่ยการเปิดสถานะ short position อาจจะค่อนข้าง safe กว่าค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้ของเรา วาย แอล จี ลูกค้ามีการโทรเข้ามาขอรับคำปรึกษาเกี่ยวกับด้านการลงทุนทองคำมากน้อยแค่ไหนไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถือว่า ปีนี้นะคะมีความคึกคักกว่าปีที่แล้วจะเป็นเพราะว่าต้นปีเนี่ยตัวราคาทองคำค่อนข้างจะผันผวนทีเดียวนะคะโดยที่อย่างช่วงต้นปีเนี่ยขึ้นไปจนถึง
อืม
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญแล้วก็อย่างที่ที่แจ้งตอนแรกก็คือความเหวี่ยงของราคาทองคำปีนี้ค่อนข้างมากดังนั้นก็จะมีกลุ่มที่ต้องการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยเข้ามากับอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นกลุ่มที่ซื้อเก็บยาวเลยเพราะด้วยความที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงไปค่อนข้างมากก็คือมองไปในเรื่องของเอ่อการซื้อเพื่อการออมระยะยาวก็จะมีกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นแต่กลุ่มที่เป็นระยะยาวที่ซื้อเพื่อการออมเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่ราคาทองคำเป็นขาลงแล้วตอนนี้ยิ่งลงมาต่ำมากๆทีไรก็จะมีกลุ่มนี้ค่ะที่เข้ามาซื้อเก็บอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเขาเชื่อในเรื่องของราคาทองคำนะคะว่าต่อไปอาจจะถูกมองเป็นในฐานะของสินทรัพย์ตัวหนึ่งค่ะก็เลยทำให้มีความมั่นใจแล้วก็มองไปในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม แสดงว่าถึงแม้ว่าตอนนี้ราคาทองคำที่มันยังคงผันผวนอยู่ แต่ว่า
ค่ะ
นักลงทุนทองคำหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยก็ยังมีการสอบถามเข้ามาเรื่อยๆสะท้อนให้เห็นว่าพฤติกรรมเขาก็ยังเลือกที่จะลงทุนทองคำอยู่
ค่ะ ค่ะทองคำก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนค่ะมองเป็นทั้งการลงทุนระยะสั้นหรือว่าการซื้อเพื่อการเก็บออมค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าการลงทุนทองคำยังมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ควรมีไว้อยู่ในพอร์ตนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงจากการลงทุนรูปแบบอื่นค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณทิพามากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ราคาทองคำในช่วงไตรมาสสองค่ะ ถึงแม้ว่ายังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงจากภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะ ทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาโยกการลงทุนไปในสินทรัพย์อื่นๆ แต่อย่างที่คุณมนบอกค่ะว่าสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำก็ควรจะมีติดพอร์ตไว้ แต่ว่าในปีนี้อาจจะมีสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนนะ
ค่ะ
แล้วเราค่อยไปเพิ่มการลงทุนในปีหน้าค่ะ เพราะว่ายังไงทองคำก็มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นทุกวันค่ะ เอาละค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือทิศทางการเงินการลงทุนรวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจที่เรานำมาฝากกันค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้วันนี้ปีไหนคนที่เกิดมาเป็นไทยทุกคนได้สุขส
สวัสดีค่ะ
ด้วยเป็นวันที่เราชื่นบานระเริงร่ำพันทุกย่านสงกรานต์ที่เวียนมา
า เราไปวัดกัน
วันเรามุ่งบุญ
หวังไว้เป็นทุนคือของบุญคือวิญญาณ
วันสงกรานต์ทุกบ้านปองหา
ศรัทธากล้ามุ่งทำบุญหนุนชีพกันวันสงกรานต์ทุกบ้านปองหาศรัทธากล้ามุ่งทำบุญหนุนชีพกัน
วันสงกรานต์ทุกบ้านปองหาศรัทธากล้ามุ่งทำบุญหนุนชีพกัน ร่วมส่งน้ำส่งน้ำพระพุทธ
ให้ตาเกิดมามีวุฒิพุทธเป็นสุดชีวัน
บาปและบุญที่เราเชื่อกัน
ชั่วดีนิ่งคือใจนั้นอย่าเมื่อมันต้องกา
สงกรานต์ของไทยทุกคน
ร สนใจ
สนใจ
ทุกคนสงกรานต์หรือไทย
สงกรานต์
สงกรานต์วันสงกรานต์ชื่นในดวงมานสุขสรานสาดน้ำให้พอ
วันสงกรานต์ชื่นในดวง